กรรมคืออะไร ข้อแรกเลย พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาคือกรรม นะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเจตนาเป็นอย่างไร นะมันโยงไปถึงเรื่องจิตมโนวิญญาณด้วย อันที่สองเหตุเกิดของกรรมนิทานสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะสัมผัสทางตาหู จมูกลิ้นกายใจนี้เป็นเหตุเกิดของกรรม ข้อต่อมาควรรู้อะไรอีกเรื่องกรรม ควรรู้เวมัตตตาแห่งกรรมแปลว่าความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัยมนุษย์เทวดามี ต่อมาควรรู้เรื่องอะไร ควรรู้เรื่องวิบากของกรรม วิบากของกรรมที่ควรรู้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขของเวลา คือวิบากที่ส่งผลในทิฏฐธรรม คือในปัจจุบัน วิบากที่ส่งผลในอุปปัชชะคือเวลาถัดมา และวิบากที่ส่งผลในอปละปริยายะเวลาถัดต่อมาอีก สามระดับ จะมีวิบากของกรรมอีกแบบหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในส่วนอจินไตย เรื่องที่ไม่ควรคิด คือเราไปทำอะไรมาแล้วได้รับผลอะไรเช่นว่า เราไปฆ่าสัตว์มา แล้วเราจะได้รับผลอะไร อันนี้จะมีแต่พระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่ทราบ